ครับช่องใส่เทคโนโลยีนะครับ วันนี้พามาดู ชมพู่นะครับพันธุ์ทับทิมจันทร์นะครับ นี่ชมพู่แดง ก็เริ่ม ออกดอกแล้วนะครับ ก็ค่อนข้าง เยอะอยู่เพราะมันเป็นช่วงฤดูของมันพอดีนะครับ นี่ผมมันเก็บไปชุดหนึ่งแล้วนะครับก่อนหน้านี้ เก็บไปชุดหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มออกมาอีกแล้ว นะครับ เยอะเลย เป็นรุ่นนี้ แต่ ของผมนี่หนอนจะกวนพวกใบเยอะมากครับ แล้วก็จะมีหนอนเจาะด้วย ผมไม่ค่อยได้พ่นยาเนาะ เนี่ยดูครับมันเจาะเสียหาย เดี๋ยวต้องพ่นยาสักหน่อยครับ ดูครับนี่ เจาะไปรูหมดเลย ตอนรุ่นนี้ก็เยอะอยู่ นี่น่าเป็นฤดูของเขานะช่วงนี้ ต้นนี้ก็เยอะเหมือนกัน ออกมาคราวเดียวกันเลย รุ่นเดียวกัน ผมไม่ได้ตัดแต่งภายในเลย ต้องตัดแต่งสักหน่อยครับ ตอนที่ทำงานห่อหรืออะไรเงี้ยจะได้ง่ายหน่อยครับ ชมพู่ต้องห่อนะครับถ้าไม่ห่อก็พวกแมลงวันทองมันจะต่อยเสียหายครับคือไม่ได้กินแน่นอนครับถ้าไม่ห่อ ถ้าห่อถ้าบำรุงดีๆชมพู่เนี่ยก็จะมี มันสามารถทำทวายได้นะครับ มีสารที่เอาไปราดหรือว่าจะเป็นยาฉีดพ่น ตัวดึงดอกบังคับให้มันออกได้อยู่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าที่ผมพามาดูว่ามีวิธีบังคับยังไงบ้างให้มัน ออกดอกนะครับ ต้นนี้ก็เยอะอยู่ครับพอได้ แต่ไม่ถึงว่านั่นมากเพราะมันเพิ่งออกไปชุดนึงแล้วนะครับ มันก็เลยจะไม่เยอะมาก พอมีได้ห่อครับรับประทานได้เดี๋ยวจากนั้นก็ไปขายได้ครับ ชมพู่ถ้าเกิดทำเยอะนี่ต้องเป็นแนวแบบ นี่จริงๆนะครับ ปลูกเพื่อเชิงพาณิชย์จริงๆ เพราะว่าชมพู่ใช้แรงงานเยอะครับในการห่อคนห่อนะครับ ผมแค่10 กว่าต้นก็ผมไม่ไหวแล้ว ห่อบ้างไม่ห่อบ้าง ต้นนี้ออกดอกเยอะครับ ดูนะครับ เป็นพันธุ์ทับทิมจันทร์นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าตอนห่อผมพามาดูนะครับ ต้องพ่นยาอะไรบ้างเพื่อก่อนจะห่อนะครับ เพราะว่าบางทีมันมีแมลงที่เข้าไปต่อยลูกไว้แล้วเงี้ยเป็นแมลงพวกวันทองครับ ต้องพ่นสารก่อนถึงทีครับ แต่พอจะเก็บเกี่ยวก็ ตัวสารมันก็จะจางหมดครับ ไม่มีสารตกค้างแล้วครับ เพราะว่าใช้เวลานานอยู่ครับ เพราะสารพวกนี้เต็มที่ก็ไม่เกิน น่าจะประมาณ 15 วันครับ สารพวกนี้ก็หมดแล้วครับ ตัวที่ฉีดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูทีตอนห่อครับว่าใช้ ทำยังไงบ้างต้องพ่นยาอะไรก่อน สำหรับชมพู่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูเทคนิคดีๆ แชร์กันนะครับ ที่การดูแลผักผลไม้ ต่างๆนะครับทางด้านการเกษตร สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ